วันนี้เป็นวันที่ดีครับวันนี้ตลาดแห่งนี้คือตลาดบางลำพูครับอยู่ข้างวัดบวร เป็นตลาดเช้าครับคึกคักมากเป็นพิเศษครับตอนนี้ดูครับบรรยากาศการ ขายการจับจ่ายใช้สอยของ ที่ตลาดแห่งนี้ครับดูครับ ครึกครื้นมากเลยครับ ลองมาสัมผัสดูครับวิถีชีวิตตั้งแต่ ดั้งเดิมจนถึงปัจจุบันนี้ครับเป็นแบบนี้ครับ รถติด ครับ มีของขายเยอะเลยครับ ส้มเยอะแยะไปหมดเลย นี่ครับบรรยากาศโอ้อยากให้ทุกคนมาดูสัมผัสดูนะ นี่ครับผลไม้เยอะมากเลยครับ ตัวนี้ก็เป็นสถานที่จอดรถของกรุงเทพนะมาจอดได้ครับรถ มีที่จอดให้ด้วยครับ ข้างหน้าก็จะเป็นวัดบวรครับผมเนี่ยครับ ตรงนี้ตรงข้างหน้า ตรงหน้าเนี่ยจะมียอดเจดีย์อยู่ นี่ครับจะมียอดเจดีย์อยู่นี่คือวัดบวรครับ โอเคนะครับวันนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับชอบ กดติดตามให้ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยขอบคุณครับ